งัดเกินถ้อยเสียไป นู่นให้ให้ไก่เอาไปซื้อ เอาน็อตไม่ออกครับตั้งแต่เช้าแล้วครับ ผ่านมาสามชั่วโมงแล้วครับสองคน เออ แต่ให้ผมทำออกแล้วตั้งนานแล้วเนี่ย ให้ผมเชื่อมไหม ฮะแต่ผมเชื่อมออกแล้วเนี่ย
ให้ผมไป เอ้ยจะหาน็อตกัน
ให้ผมมี
ตาไม่มีฝีมือถ้าตามีฝีมือทำออกแล้วตาเนี่ย เออ
ให้ผมโชว์ฝีมือมังเงยนะ
<laughs> ตาเชื่อมไม่ได้ไม่ออกครับ ไอ้ปั๊มน้ำเหมือนปั๊มน้ำแตกเอ้ยตัวเดียวเองเนี่ย น้ำรั่วครับเอาน็อตออกไม่ได้ตัวหนึ่ง ก็ใส่แม่งห้าตัวพอแล้ว ตาป๋องดูแต่เช้าไม่ออกครับ นี่ครับไม่
มีทีมไหม
นี่นี่ครีม นู่นนะครีมเหลืองนั่นนะ ครับนั่นแหละ ถ้าครีมปากกว้างอยู่ตรงผม ให้ลุงกับรุ่นจับให้
จะจับเองเที่ยง
ส่องไฟให้ใกล้นะ เอางี้เลยบ่เอองี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทุบเข้า บางโดนแผงแอร์ล่ะ ไอ้นั่นไหนตัวเชื่อมอ่ะ
ให้เขาเลยครับ
เฮ้ยเขาดับมือชีพครับไม่เป็นไรเขา เขาเจ็บมาเยอะ เออ เห็นว่า เออเมื่อวานผมก็สอนไปแล้วนะทำดีๆหน่อยเออ เออเชื่อมครับดูดไม่ได้ ผมว่าเอาทองเหลืองมาแต้มมาออก เขาดูแล้วบอกอ๋อมีรับโทรศัพท์อีก โอ้จะรับทำไมเหงื่อแตกพลักๆอ่า
ฮัลโหล
อ่าพูดเพราะหน่อยอ่า
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทำงานข้างนอกแป๊บหนึ่งเกือบเสร็จแล้ว
ครับ อ่า เนี่ยโทรมาตามแล้วครับ ไปเอาพัดลมตัวใหญ่มาเป่านี่ไป อยู่พัดลมตัวใหญ่หน้าเครื่องตั้งศูนย์อ่ะ ไม่ไหวเป็นลมแล้วอะไร
ความร้อน
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับอ่าเดี๋ยว ต้องระดับตาตาป๋อง เออ โอ้เสียงเพราะจริงๆเลยเอ้ยมืออาชีพชัดเนี่ย
โอ้หลุด
ไม่ใช่มือธรรมดานะนะ เออ
ไม่อยู่หรอกไอ้
ฮะ
โอ้
โกงต้องวัด เกียงกับโกงปน
ไม่อยู่ไม่อยู่
ละลายเนาะ
ไฟแรงกันไปเปล่าบอก
เป่าแล้วก็ละลายเลย
ไม่ไฟไม่แรงหรอกแต่มันผิดพลาดแล้วมันก็
เอาสายเล็กอ่ะเอาสายไฟเล็กอ่ะสายพ่วงเล็กๆอ่ะอยู่ไหนไม่รู้
ไม่งั้นจะเสียบแล้ว
ไม่มีสายไฟหลายเส้น ไม่อยู่ครับ สามชั่วโมงแล้วไม่ได้ครับ ผมให้โอกาสครั้งเดียวนะ
ครับ
อ่าตรงนั้นแหละครับตรงนั้นระวังกับพื้นลุงวางกับพื้นระวังล้มเลย ผมให้โอกาสครั้งเดียวนะผมไม่ให้สองครั้งนะเออ
ไม่อยู่ มีการผิดพลาดแล้ว
โอ้ คือคือผมไม่ให้โอกาสซ่อมอ่ะคือถ้าพลาดก็ยอมรับว่าไม่ได้เออเดี๋ยวผมจะเอากาวช้างไปเอา
เหยียบของเหยียบแล้ว
อืมแต้มหัวมันก่อนไหมแต้มใหม่ให้มันยาวๆมาก่อน
แต้มแล้วแต้มหมดแล้ว
แต้มยาวๆมาก่อนแล้วค่อยค่อยเอาน็อตแหลมๆมาเสียบ เอาเอาตัวนั้นใส่เลยไม่อยู่หรอกมันไม่มีไอ้ตัวข้างในมันไม่มีเสา อืม ยอมรับเหอะไม่ได้
เหยียบเต็มตีนเลย
วางเหยียบเด้อ โอ้ครับ ต้องเสียบไฟไหมเนี่ย โอ้มีอันนั้นอีกไม่ไม่ถอดก่อนเนี่ยโอ้โหดูก็ทำ เออ เออ ยกเครื่องออกก่อนมั้งน่าจะง่ายกว่าฮะ ยกเครื่องมามาทำข้างนอกอ่ะ งั้นก็ถอดหน้ากากถอดแผงแอร์ออก เออครับ กินน้ำไหม ฮะ
มีกินบ่
มีเดี๋ยวเอาให้ให้เดี๋ยวบอกอ่ะ มีแต่น้ำเปล่านะเป๊ปซี่ไม่มีหมด โอ้โหกล้องผมไปแล้วครับมองไม่เห็นเออ กล้องเจอ ซี โอ ทู ไปเลยครับมองไม่เห็น เอ้ยตายแล้ว ตกแปดรอบแล้วพังหมดแล้วเนี่ย เออ
เพราะว่ามันเหมือนเชื่อมแล้วมันกระจายออกข้าง
มันไม่อยู่อ่ะธรรมดามันน่าอยู่เนาะมันน่าจะปืดปืดเหนียว
เนาะ แล้วเหมือนมันเป่าเลยนะ
บีบหน่อยลูกบองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติด
แบบไอ้ที่เรากำลังเชื่อมมันเป็นก้อนแล้วพอไปพูดแรงๆ ออกหมดเลยเลื่อนมันเลื่อนไปเลย
ไอ้ เป็นก็ไม่รู้
ไม่เที่ยวนี้ก็มีแต่เจียให้เสมอแล้วก็ติดกาวแต่ช้าง
ครับ
<laughs> ใส่เป็นปิดไปเลย
ครับ ผมไม่ให้โอกาสอ่ะ ทำไงต่อ
เออเดี๋ยวจะลองดูอีก
ทำไงต่อ
มันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้เสีย
ให้ผม
หายอะไรหรอก
ผมกดดันครับ
กำลังกดดัน
ผมกดดันแล้วเยอะเย้ยเอาร่มเก็บไปช่างแน่เออ
ใจเย็นๆ
ช่างเอาร่มเก็บไป เลิกงานแล้ว ร่มเก็บร่มเก็บ
ใช่มันก็มีผล
ไม่ออกครับสามชั่วโมงแล้วครับโอ้น็อตตัวเดียว
จริงมันต้องใช้น็อตใหม่
ฮะ
น็อตเก่ามันมีคราบน้ำมันมีอะไร
เอาตัวยาวไม่ได้เหรอ เอาลงนี้ แปดสองแปดศูนย์ครับเจ็ด อือหือ เข้า ว้าว โอ้ โอ้ลำบากชีวิต เฮ้ยนี่เอาค่าแรงไหมเนี่ยผมลืมตกลงค่าแรงอีก
เอา
ฮะ โอ้ย
ไม่ออกไม่ออกคิดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยตายเลยลืมตกลงค่าแรงเนี่ยเขามีตัวเชื่อม
ถ้าออก คิดร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ขนาดเขามาเชื่อมมามาจากบ้านเขาเขามีตัวเชื่อมส่วนตัวมาด้วยครับเออของยี่ห้อทอทัลครับโอ้ย ซี โอ ทู ผมว่าเอาแก๊สเก่าผมน่าจะออกมากกว่า ไม่ออก
แดง
ฮะ
ถ้าเป่าแรงมันแดง
โททัลไม่ออกครับ
มันในนั้นต้องรอให้มันเย็น
เออตายเลย
เพราะเวลาว่าไอ้ไอ้พอเป่าแรงร้อนปุ๊บ
เอ้ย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 
มันละลาย
มันเลื่อน เออมันละลาย
ยิงหวยออกหน่อยยิงยิงไงเนี่ยเดี๋ยวมันติด อ่าติดแล้วเนอะ เออเอา ห่างหนึ่งเซนเนี่ยเหมือนที่สอนผมอ่ะเออ เมื่อวานสอนผมยังไงวันนี้ต้องเอาเหมือนกันเออห่างหนึ่งเซนเนี่ยเออหลับตาไหมอย่างเงี้ยเชื่อมอ่ะเออ
อ่า
แดงไหมโอ้แดงวันนี้น่าจะออกผม เฮ้ยมันแน่ว่ะวันนี้ ผมว่าพาครึ่งน่าจะแววมีแววอยู่ ไม่ออกครับ เดี๋ยวหาน้ำกินก่อน โอ้ไม่ออกครับ สี่ช่างครับไม่ออก ผลสุดท้ายก็
ดูเนื้อมันก่อน
ฮะ ออกไหม
ดูเนื้อรอยเชื่อมมันก่อน
ผมว่าถ้าพาข้างบนหน่อยน่าจะเข้าน่าจะออก พาให้มีรอยให้มีเหยื่อหน่อย
เอาสเน็ก
ไม่ออกหรอก อ๋อฉีดโซนิกอีกโอ้ยสูตรเอาอีก
ให้มันขยายตัวหน่อย
ต้องไม่นะเอ้ยพอพอ ไม่ออกครับสี่ช่างแล้วครับเลิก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  เฮ้ยฟอร์ดถ้อยเสียขาด อืม โอ้แคทตันครับ รอยเสียตัน ดูตัวไหนตันอีก